ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเป็นเทียนไฟฟ้านะครับหรือว่าเทียน LED นะครับ ขนาดนะครับ ตั้งแต่ฐานนะครับถึงยอดเทียนก็25เซนติเมตรนะครับเชิงเทียนนี้6เซนติเมตรนะครับ ด้านกว้างตรงนี้6เซน นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นถูกๆหน่อยนะครับอันนี้ไม่ใช่รุ่นแพง นะครับ100 กว่าบาทนะครับ ก็มีแค่นี้เลยครับทั้งตัวไม่มีอะไรเลย นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นของเชิงเทียน นะครับ เชิงเทียน ก็มีแค่นี้เองนะครับเป็นพลาสติกนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูครับ เอาถ่านใส่นะครับ ถ่านตรงนี้ไม่ได้บอกขั้วครับ เดี๋ยวผมเดาเอานะครับว่า อันนี้มีสปริงน่าจะเป็นขั้วลบนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับวงจร มีวงจรนิดนึงนะครับด้านใน นะครับ ก็เดี๋ยวเอาถ่านใส่นะครับ ขั้วลบอยู่ทางด้านสปริงแล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้ปิด นะครับ ติดแล้ว นะครับแค่นี้ครับ ก็ ใส่ตรงฐาน นะครับ จะใช้ถ่าน 2A 2 ก้อนครับ อันนี้อันหนึ่ง นะครับ ก็ลักษณะเหมือนกันนะครับ สปริงอยู่ด้านใน ก็จะเอาขั้วลบเข้าไปนะครับ 2 ก้อนนะครับ AA 2 ก้อน เกิดอะไรขึ้น นะครับใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ปิดนะครับด้านนี้ พลาสติกทั้งหมดนะครับติดแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ นะครับก็ ประมาณนี้ นะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็ใส่ถ่านเอาไว้อย่างนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ บิด นะครับ บิดทวนเข็มนาฬิกานะครับบิดนิดเดียวนะครับ ก็จะเป็นการปิด นะครับ บิดนิดเดียวดับนะครับ สวิตช์ปิดเปิดเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าอยากจะเปิดก็หมุนตัวเข็ม ตัวเทียนนะครับตามเข็มนาฬิกา นะครับแค่นี้เอง หมุนเบาๆหมุนนิดเดียวเองนะครับ ก็จะติด นะครับเดี๋ยวลองทดสอบไว้ที่ หน้าผากัน นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้มาตั้งที่ทางด้านพระแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่าเหมือนเทียนจริงๆมากนะครับ เวลาเลิกใช้งานก็ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับแค่นี้เอง หมุนนิดเดียวครับขยับนิดเดียว ก็จะดับ นะครับ จะเปิดก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับนิดเดียวครับ ติดแล้ว ครับ เดี๋ยวมาดูตอนกลางคืนกันบ้างครับเดี๋ยวผมลองปิดไฟก่อน ครับตอนนี้ผมปิดไฟแล้ว นะครับ ก็ ถ้ามองผิวเผินนี่ก็เหมือนของจริงมากครับ ทั้งแสงทั้ง แสงไฟที่ออกไปนะครับก็ได้ประมาณเทียนจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองเอาเทียนจริงๆเทียนจริงๆก็ไม่มีนะครับก็ลองประมาณนี้ครับแต่คล้ายของจริงมากครับ ก็ขออนุญาต พระนะครับถ่ายวิดีโอ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ